อาจไม่ใช่เด็กธรรมดา ในขณะที่แอดพยายามไม่เชื่อมั่น เขาคิดว่าภรรยากังวลเกินไป จนกระทั่งลินแอบไปค้นเอกสารที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วพบว่าแม่แท้ๆของซูเคยเป็นคนไข้จิตเวชที่เสียชีวิตอย่างลึกลับ และเชื่อกันว่า เธอไม่ยอมไปไหน เพราะอยากกลับมาเลี้ยงลูกของตัวเอง คืนหนึ่ง ขณะที่แอดไม่อยู่บ้าน ลินได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กดังมาจากห้องของซู เมื่อเปิดประตูเข้าไป พบว่าในห้องมืดสนิท แต่มีเงาของผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียงกับซู ลินเปิดไฟ แล้วเห็นว่าไม่มีใครนอกจากซู แต่ลูกสาวกลับยิ้มแล้วพูดว่า แม่มาหาหนูแล้ว แม่ของหนูไม่ใช่แม่ของลิน ซูเริ่มเรียกผีว่าแม่ และเริ่มห่างเหินจากลิน เธอเปลี่ยนเป็นคนละคน พูดภาษาแปลกๆ เขียนตัวอักษรพม่าบนผนังห้อง และในคืนหนึ่ง เธอลุกขึ้นกลางดึก ไปนั่งถ่ายรูปกับรูปผีแม่ของเธอในห้องใต้หลังคา ผีแม่เริ่มอาละวาดจนลินเริ่มโดนรังควาน ทั้งโดนขังในห้อง เห็นภาพหลอน และถูกขู่ว่า เอาลูกฉันคืนมา ลินทนไม่ไหวแล้ว เธอตัดสินใจพาซูไปหาหลวงพ่อในวัดท้องถิ่น แต่ในระหว่างทาง รถของพวกเขาถูกวิญญาณทำให้เกิดอุบัติเหตุ แอดบาดเจ็บ ส่วนลินต้องตัดสินใจเลือกระหว่าง จะยอมปล่อยให้ผีเลี้ยงลูกแทนเธอเอง หรือจะสู้และพิสูจน์ว่าความรักของแม่ไม่จำเป็นต้องคลอดลูกมาเอง ในตอนท้าย ลินกลับไปยังบ้าน แล้วพูดกับวิญญาณของแม่แท้ซูว่า ฉันอาจไม่ใช่แม่แท้จริงของเธอ แต่ฉันจะรักเธอทุกวัน จะดูแลเธอให้ดีที่สุด คำพูดนั้นทำให้ผีแม่ใจอ่อน สุดท้ายเธอจางหายไป พร้อมกับทิ้งกล้องไว้เป็นของซู ซูกลับมาเป็นเด็กปกติอีกครั้ง ลินกับแอดก็กลับมาสานสัมพันธ์ในครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้ง